สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel ครับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูไฟ RGB แต่งห้องนะครับผมซึ่งผมสั่งมาจากแอป Lazada นะครับผมในค่าตัวของเขาก็คือ145 บาทก็ถือว่าถูกมากมันก็มีราคาถูกกว่านี้นะครับผมก็ไปหาดูหลายๆร้านนะครับผมไปหาใน Lazada นะก็ไปหาหลายร้านก็จะมีราคาสูงราคาต่ำราคากลางนะครับไปดูราคากลางก็ไปดูคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์แบบแย่ๆมากเลยคอมเมนต์ที่เขาให้ดาวน่ะมันก็เราคอมเมนต์ไม่ค่อยดีนะครับผมโอ้ซื้อมาไม่ตรงปก แต่ก็ร้านนี้ก็ผมก็ไปดู145 บาทก็คือ ของตรงปกบ้างของดีขอขอบคุณครับอะไรกันก็เลย ตัดสินใจกดสั่งร้านนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะตรงปกหรือไม่เรามาแกะพร้อมกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาตกแต่งข้างหลังนะผมก็คือไฟสีม่วงข้างหลังผมเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันก็ยังไม่พอครับผมจะเอามาใส่ขอบตู้นะครับก็ให้มันเป็นสีสันหน่อยนะครับผม เผื่อใครอยากได้จะเอาไปติดใส่ห้องของตัวเองนะครับผม นะ ก็ ในราคานี้ก็ถือว่าถูกมากนะ100 กว่าบาทนะครับผม ต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้นะครับผมมันจะไม่เต็มเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะไม่เต็ม วงนะผมเต็มวงนี้ก็ประมาณ20 เมตรเปล่าผมสั่งซื้อ5 เมตรนะครับผมสั่งซื้อ5 เมตรก็ได้แค่นี้นะ ก็อันนี้มีเขาเรียกว่าเป็นตัวแปลงหรือเปล่าเป็นตัวแปลงนะ แล้วก็นี่เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับรีโมทคอนโทรล ไม่ว่าจะเป็นเลือกสีเลือกอะไรก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าที่ชาไอที่เสียบไฟแหละนะครับอ่ะ ทีนี้วิธีต่อมันจะต่อยังไงล่ะอ่ะดึงตัวนี้ออกมานะครับแป๊บนึงนะอ๋อนี่ไงครับอ๋อตรงนี้ครับผม ถ้าทุกคนซื้อมาสังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นตรงนี้นี่ครับถ้าทุกคนซื้อมาต้องสังเกตตรงนี้ครับนี่ครับ ก็คือมันมี4รูใช่ไหมก็มันมี4รูอ่ะมันจะมี4 พินนะครับ4 พินนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีรูปลูกศรเห็นไหมรูปลูกศรอยู่ข้างซ้ายเนี่ยอยู่ข้างขวารูปลูกศรเล็กๆแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีลูกศรเหมือนกันเอาลูกศรเนี่ยสวมกันให้ตรงนะครับผมอธิบายยังไงดีมันจะมีลูกศรนะเอาลูกศรสวมกันให้ตรงนะครับ ถ้าลูกศรสวมกันไม่ตรงไฟไม่ติดนะ ก็สวมเข้าหากันเลย สวมแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสวมเข้าปุ๊บนี่ครับลูกศรมันก็จะตรงกันนะลูกศรมันก็จะตรงกันนะครับโอเคนะก็ต้องขออภัยนะครับกล้องมันไม่โฟกัสต้องขออภัยจริงๆนะครับ โอเคเราต่อเข้าไฟตรงนี้เราแล้วนะครับเราก็ เอาตรงเนี้ยมาสวมเข้าตูดเลย ที่เสียบไฟเขาเรียกว่าอะไรนะหม้อแปลงอ่ะง่ายๆดีกว่านะครับแค่นี้นะครับผมง่ายๆเดี๋ยวผมไปหาปลั๊กก่อนแป๊บนึงอ่ะได้ปลั๊กมาละมาลองดูกันว่าจะติดหรือไม่นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผมติดแล้วเห็นไหมครับถ้าใครที่ ลองซื้อไฟ RGB หรือว่าไฟแบบนี้มาแล้วไม่ติดก็ลองดูตรงข้อต่อนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ต้องเอาลูกศรให้มันตรงก็คือภาพมันไม่เห็นชัดหรอกนะครับก็ มันจะมีลูกศรบอกนะครับชัดเจนเลยก็เอาลูกศรให้มันตรงกันแค่นั้นนะครับทีนี้นะครับก็รีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็ อย่างนี้เราจะเลือกสีไหนผมจะเลือกสีเหลืองแล้วกันนะ เห็นไหมครับ กดไฟก็จะนิ่งแล้วนะครับทีนี้ก็กดเอาสีใดดี สีเขียวเห็นไหม สีเขียวเห็นไหมฮะ กดโทนสีเลยเนี่ยมันจะเป็นโทนสีเห็นไหมครับเราก็กดตามนั้นเลย สีแดงเห็นไหม สีแดงแล้วก็สีเขียว ครับสีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็จะมีสีม่วงสีอะไรก็ลองไปเลือกดูเราก็ลองเลือกดูนะครับ ก็มี off ปิดไฟได้นะครับ off นะครับมี off on แล้วก็การลูกเล่นต่างๆอะไรก็ลองไปกดดูครับon กดไฟ สีส้ม ลองกดดู มันก็ระยิบระยับแบบนี้ถ้าระยิบระยับแบบนี้ก็กดคำว่า flash ไหมครับมันจะมีคำว่า flash นะแล้วก็มีคำว่า stroke มี พวกโหมดต่างๆก็ลองไปเล่นดูนะครับนี่ครับ เนี่ยแล้วก็ถ้าจะหยุดเหมือนเดิมก็กดหยุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไปลองไปเลือกเล่นดูนะครับ นี่ไง เลือกไฟได้นะครับ เราจะเอาเป็นสีเขียวปกติเลยก็ได้นะเราจะเอาเป็นสีน้ำเงินโทนสีน้ำเงินอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็เหมือนมันจะให้กดใกล้ๆยังไงไม่รู้ เราต้องกดใกล้ๆนะกดไกลไม่ได้นะครับน่าจะเป็นตรงนี้ก็น่าจะเป็นเพิ่มความสว่างแล้วก็ลดความสว่างนะครับผมก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับก็ลองซื้อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นหลากหลายสีนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมสำหรับไฟ RGB ตกแต่งห้องนะครับผมถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมถ้าใครอยากได้แบบผมก็ไปลองไปสั่งซื้อในLazada ลองดูแต่ผมไม่แปะลิงก์ร้านให้นะครับผมไม่ได้โฆษณาให้เขาก็เลยว่า ลองไปหาดูผมซื้อมาใน145 บาทนะผม5 เมตรราคากลางๆก็ลองไปหาดูนะครับ ใน Lazada นะ โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ